ปั้นความเชื่อ ปลุกความขลังครับผูกความสยองกับหุ่นพยนต์จาก Five Star Production และพิเศษกว่านั้นนะครับหุ่นพยนต์ของเราก็เตรียมพร้อมในเรื่องของการนำความหลอน ความสยองครับของศาสตร์ลึกลับต่างๆ ไปบุกความผวาทั่วประเทศเลยทีเดียว แล้วก็ทั่วเอเชียด้วยครับครับ แต่ก่อนอื่นเลยนั้นนะครับ ครั้งนี้เนี่ยผมต้องขอขอบคุณนะครับ อย่างแรกเลยทางบริษัท Five Star Production แล้วก็ผมเชื่อว่าหลายคนเคยได้ยินคำว่าหุ่นพยนต์แล้ว คุณอาจจะอยากทราบว่าสร้างยังไงบ้างนะฮะมีแบบไหนบ้างคืนนี้แหละฮะเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกคำถามเหล่านั้นกัน วันนี้นะครับผมได้เชิญอาจารย์ฟ้าใสฮะซึ่งเป็นผู้ที่ศรัทธาแล้วก็บูชาหุ่นพยนต์นะฮะที่หลายคนนับถือมาอย่างยาวนานเลยทีเดียวครับ ซึ่งวันนี้นะครับอาจารย์ฟ้าใสครับลูกศิษย์ของอาจารย์ปี่ ผู้ที่ศรัทธาแล้วก็บูชานับถือหุ่นพยนต์ ตัวจริงเสียงจริงครับ จะมาให้ข้อมูลต่างๆกับเราในวันนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์ฟ้าใสด้านบนเวที สวัสดีครับอาจารย์ครับ อ่าผมเชื่อว่าอาจารย์ก็น่าจะได้มีการ
ดีครับ
on tour ไปแล้วกับทางภาพยนตร์ หรือว่าได้มีในเรื่องราวของหุ่นพยนต์มาสอบถามกับอาจารย์เยอะแยะมากมาย
ครับผม
ทีนี้เอาแบบง่ายๆเลยครับ อาจารย์ครับหุ่นพยนต์คืออะไรครับ
หุ่นพยนต์จริงๆคือเป็นเครื่องรางอย่างหนึ่งครับเอ่อที่มีมาตั้งแต่โบราณแล้ว
อืม
แล้วก็ถูกปลุกเสกด้วยอำนาจจิตกับอาคมซะเป็นส่วนใหญ่
อืม
ซึ่งมันก็จะมีสายที่เราจะแยกไปอีกทีหนึ่งว่ามันแตกต่างกันยังไง
อืม
เออฮะ
แล้วทีนี้เห็นบอกว่ามีการแยกสายด้วย เพราะฉะนั้นก็จะมีเรียกว่าสายพลายใช่ไหมฮะ
ใช่ เออเราเรา
กับสายเทพเหรอฮะ
เราเปลี่ยนง่ายๆก็เป็นสายดำกับสายขาวแล้วกัน
อ่ะง่ายๆคือสายดำกับสายขาวทีนี้แตกต่างกันยังไง แล้วก็เราจะสังเกตได้ยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
เอออย่างสมมุตินะครับถ้าใครที่สังเกตง่ายๆอย่างเงี้ยสายขาวก็คือของที่ทำอ่ะมันจะไม่เกี่ยวอะไรกับพวกอาถรรพ์เลย
อ๋อ
อ่าฮะลักษณะของที่ใช้ทำอะนะ
อาถรรพ์ในที่นี้คือเกี่ยวกับวิญญาณปะ
คือ อ่าใช่ใช่ใช่
อ่า
อ่าอันนี้คือสายขาวจะไม่มีเกี่ยวเลย
อืม
อ่าฮะแล้วก็คาถาตัวบทการปลุกเนี่ย
ครับ
มันก็จะไม่มีอะไรเกี่ยวกับเรื่องผีเลยแบบสะอานิโสโอมจิตติจิตตังอย่างเงี้ยไม่มีเลย
อืม ก็จะเริ่มต้นด้วยนะโมตัสสะสามจบ
อ่าถูกต้องถูกต้องนั่นคือสายขาว
ก็คือแบบนั้น อันนี้คือสายขาวเพราะฉะนั้นอย่างแรกพอเราได้มาก็คือดูจากเอ่อบทบูชา
สายขาวใช่ ใช่
แล้วแบบนี้รูปลักษณ์ภายนอกต่างกันไหมครับ
เออต่างกันไหมคือ ทุกวันนี้ก็พยายามทำให้คล้ายกันนะแต่เพียงแต่ว่าเรารู้สึกสยองสยองหน่อยอะ
อ๋อ อืม
อืม
แล้วทีนี้ เราจะสังเกตได้ยังไงนอกเหนือจากตัวบทบูชา เพราะว่าหลายคนอาจจะคุณพ่อคุณแม่นะ อาจจะบูชาติดเอาไว้แล้วเราไม่รู้ไปเจอบนหิ้งว่าเอ๊ะอันนี้หุ่นพยนต์หรือเปล่า อันนี้ดำหรือขาว
อ๋อดูวัสดุที่ทำ
วัสดุหนึ่งแล้ว
ใช่อ่าแล้วก็ดูตัวคาถาใช่ไหมสองแล้วก็ดูลักษณะรูปร่างซะเป็นส่วนใหญ่อ่าสามอย่างซึ่งถ้าเป็นสายขาวเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วว่ามันไม่เกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวกับผีเกี่ยวกับวิญญาณเลยซึ่งถูกปลุกเสกโดยอำนาจจิตกับอาคมล้วนๆ
ครับ อืม อืม
แต่ถ้าเป็นสายพายอย่างเงี้ยหลายๆคนไปสังเกตดูอ่ะมันจะเป็นของที่เกี่ยวกับอาถรรพ์ทั้งหลายแหละตะปูตอกโลงผี เหล็กขนาดเอ่อตะแกรงเผาผีได้จุงศพเอ่อได้มัตตาสังอะไรอย่างเงี้ยตลอดจนกระทั่งถึงการเอาชิ้นส่วนศพมาใช้
อ๋อ อ๋อ ครับ อืม
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นสายขาวเรารู้อยู่แล้วว่าหุ่นพยนต์เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการปกป้อง คุ้มครองดูแลใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสายดำผลเสียของเขาคืออะไรฮะ
ผลเสียเขาเหรอครับคือเคยได้ยินคำว่าแบบผีซ้ำด้ามพลอยไหม
อ๋อเคยได้ยินฮะ
เออเออคือถ้าเวลาดวงเราดีมันก็ดีไป
อื
แต่ถ้าเวลาดวงเราตกเงี้ยเรากดเขาไม่ได้เขาก็กลับมาเอาที่เรา
ม อ๋อเหมือนเขามาเอาบุญเราอย่างเงี้ยฮะอ่าเพราะฉะนั้นอาจารย์ครับมีอะไรอยากจะฝากไหมครับสำหรับใครที่อยากจะเริ่มบูชานะครับบางคนอาจจะรับชมภาพยนตร์ไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่
รู้สึกว่าเอ๊ะแถวบ้านเราก็จะมีหลากหลายสำนักที่โด่งดังนะครับหรือว่าที่บ้านมีอยู่แล้ว อยากจะเริ่มนำกลับมาบูชาแบบนี้เริ่มต้นยังไง แล้วก็มีข้อแนะนำอะไรบ้างครับ
เอ่อถ้าถ้าเป็นอย่างสายเราควรศึกษาก่อนครับศึกษาให้ละเอียดก่อนว่าของที่เรามีอ่ะคือมันเป็นสายดำหรือสายขาวซึ่งมันแยกกันถ้าเป็นสายขาวอ่ะวิธีบูชาก็คือปกติทั่วไปก็คืออาจจะมีว่าไหว้เขาบ้างอะไรบ้างเป็นครั้งคราวแต่ถ้าเป็นสายดำอย่างเงี้ยเราก็ต้องค่อนข้างดูรายละเอียดหรือข้อห้ามข้อจำกัดของแต่ละสำนักซึ่ง
อืม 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 อืม
มันไม่เหมือนกันนะครับซึ่งแต่ละสายเขาก็มีดีของเขาอยู่อ่ะ
อืม
เออไม่ได้บอกว่าสายขาวหรือสายดำดีกว่ามันอยู่แล้วแต่งานที่ใช้
สุดท้ายแล้วจะบูชาอะไรอย่างที่สำคัญที่สุดเนาะเอ่อถ้าเกิดว่าเป็นคนไทยของเราเองอย่างแรกก็คือเรื่องของการทำบุญใช่ไหมคิดดีทำดีอันนี้คือสำคัญที่สุดแล้ว
ถูกครับ ถูกถูกสำคัญที่สุดเลยใช่ครับ
ไม่ว่าคุณจะบูชาสายอะไรทั้งนั้น
ใช่ครับ
นะฮะคิดดีทำดีทำบุญให้เขาด้วยอะไรประมาณนี้จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองต่างๆนั่นเองแต่อย่างที่บอกว่าถึงคุณจะบูชาขาวบูชาดำแต่ว่าโอ้โหคิดชั่วทำชั่วรับรองว่าไม่มีผล
ใช่ใช่ใช่ครับ มันก็ไม่ดีทั้งนั้น มันก็ไม่ดีทั้งนั้นนะครับ
นะครับอันนี้คือสิ่งที่อาจารย์ฝากไว้นะครับขอเชิญปรบมือให้กับอาจารย์ Fahsai ของเราด้วยนะครับสำหรับข้อมูลของหุ่นพยนต์นั่นเองครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ